สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาทัศนศึกษาของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ห้า หก นะครับ ในขณะนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไมโครโฟนเราแบตหมดนะครับผมเลยไม่มีเสียง เราจำเป็นต้องมาพากย์เสียงเองนะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ขณะนี้เรากำลังพาเด็กๆเดินขึ้นไปดูช้างนะครับ ของระดับชั้นป ห้า นะครับ ในความรับผิดชอบของครูต้องบทนะครับผม ระหว่างทางเดินนะครับ เราก็เจอสัตว์มากมายต่างๆ นานาชนิดนะครับผม เราต้องทำเวลานะครับ เพื่อที่จะเดินไปดูช้างเล่นน้ำนะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับผม ก่อนถึงช้างนะครับ เราก็เจอลิงนะครับผม แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผม เด็กๆสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ ผมเดินนำครูไปเลยนะครับผม เราก็ถ่ายเด็กๆไปดูสัตว์ต่างๆไปนะครับผม เด็กๆตื่นเต้นสนุกสนานมากมายกันเลยนะครับผมกรงนี้ก็จะเป็นนกนะครับผมประเภทนกนะครับผม อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเป็นนกตัวเล็กนะครับ นี่ครับมาเจอนกแก้ว ต่อไปแล้วก็มาเจอ นกแก้วเหมือนเดิมนะครับผมกรงนกมีเยอะแยะเลยนะครับผมโอ้โหเด็กๆตื่นเต้นมากนะครับครูเดินไม่ทันเลยนะครับ เราก็ได้ถ่ายเด็กไปเรื่อยๆเดินตามหลังเด็กไปเรื่อยๆนะครับผม ระหว่างทางที่จะไปดูช้างก็จะเป็นนกนะครับผมประเภทนกต่างๆนานาชนิดนะครับผมเด็กไม่ได้รอเลยครับ ไม่ได้สนใจครูเลยครับ เดินไปอย่างเดียวเลยนะครับผมถึงขั้นเราต้องบอกให้เด็กหยุดรอก่อนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนกนะครับ ใครมองเห็นไหมเอ่ยประเภทนกนะครับผม อ่าเดินต่อกันได้นะครับ มีแรงเท่าไหร่ก็เดินไปก่อนนะครับ แล้วก็ดูคุณครูด้วยนะครับ <laughs> อ้าวไปไปเดินกันต่อไปนะครับ ระหว่างทางนั้นนะครับ ก็จะมีโรงเรียนอื่นนะครับ มาเที่ยวเหมือนกันนะครับผม อันนี้กรงนกก็จะเป็นประเภทนกใหญ่นะครับผมอ่าเด็กๆก็จะหยุดอ่านป้ายนะครับ ว่านกอะไรนะครับ แต่ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงไม่มีนะครับผมโอ้โหเสียดายมากเลยนะครับผมไมค์แบตหมดพอดีอ่ะเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นป้ายห้ามเข้านะครับผมกรงนกนี้สามารถเข้าไปชมได้นะครับ เด็กๆก็จะอ่านป้ายนะครับ ว่าเป็นนกอะไรนะครับผมอ่ะกรงนี้อาจจะเป็นนกเงือกนะครับผม เดินกันไปเรื่อยๆ กว่าจะถึงช้างนะครับ ช้างเล่นน้ำก็อีกไกลอยู่นะครับผม เดินกันไป ไม่รอเลยนะครับผม อันนี้นกเงือกหัวแรดนะครับผมสวยงามนะครับผมร้องเสียงดังฟังเพราะ สวยงามไหมครับ โอ้โห นกเงือก หัวแรดนะครับผม ตอนนี้ก็จะสิ้นสุดแล้วครับ ไม่รู้จะเดินทางไปทางไหนดีนะครับ เราก็มาทันนักเรียนตอนนี้แหละครับ เด็กๆยืนรอครูไปทางไหนดี อ่า เดินตามมา เดี๋ยวพาไปนะครับผม ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เสียงไมค์แบตมันหมดนะครับ โอ้โห เสียดายมากนะครับ ต้องมานั่งพากย์ เดี๋ยวยาวกันไปครับ ดูกันไป อันนี้ก็จะเป็นเหยี่ยวแดงนะครับ สวยงามนะครับ เหยี่ยวแดง โอ้โห เป็นสัตว์ที่แบบ มีความสามารถหลากหลายเลยนะครับสำหรับเหยี่ยวแดงนะครับผม ชั่วโมงนี้ไม่ต้องรอคุณครูเลยนะครับ เดินกันไปอย่างเดียว ยาวไปยาวไปนะครับ ไม่มีเหนื่อยนะครับ ของระดับชั้นป สี่ ห้า หก นะครับ อันนี้ก็จะเข้าไปดูกรงนกใหญ่นะครับ แต่ก็เดินมาเรื่อยนะครับผม ระหว่างทางนั้นแวะไปดูพาเลทนกเพนกวินนะครับผม ก็จะเดินเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะครับผม เด็กๆตื่นเต้นกันมากสำหรับใครที่อยากให้อาหารนะครับ เดี๋ยวก็จะมีพวกที่อยู่ใกล้ๆเวทีนะครับ สามารถให้อาหารเด็กนกเพนกวินได้ ระหว่างนั้นนะครับผมก็จะมียีราฟนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนยีราฟนะครับผม สัตว์ตัวนี้ชื่อสัตว์อะไรเอ่ย มีใครรู้หรือเปล่าครับ กวางเลยหรือเปล่าครับ ประเภทกวางแน่นอนนะครับ เท่าที่รู้นะครับผม อ่า เด็กๆก็จะมายืนรับชมให้อาหารนะครับผม ก็จะบ่นๆกันนิดหน่อยนะครับว่าขี้เหม็นเหลือเกินนะครับผม <laughs> โอ้โห สัตว์ข้างในก็จะมีเยอะแยะนะครับผม โซนนี้จะเป็นโซนที่น่าสนใจมากเลย ตอนนี้ก็จะนอนสบาย ก็มาพบกับม้าลายนะครับผมกำลังกินอาหารนะครับผม ม้าลายสวยงามนะครับผม อ่า เด็กๆก็จะตื่นเต้นถ่ายลงถ่ายรูปกันนะครับ ก็จะเดินกันไปเรื่อยๆ แล้วก็มาพบกับแรดนะครับผม แรดนะครับ ตัวใหญ่มาก เด็กๆให้อาหารกันสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับผม ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ แต่ละคนก็จะตื่นเต้นกันมาก มาเจอสัตว์ต่างๆ นานาชนิดนะครับผม ให้อาหารเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆ เดินกันมาเจอ เจออะไรครับ เจอ เจอ ก็ยังอยู่หน้า คอกแรดเหมือนเดิมนะครับผม เราก็จะเดินกันไประหว่างนั้นเด็กๆก็จะ แยกกันไปดู สัตว์ต่างๆนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นนกนะครับผม ระหว่างการถ่ายก็จะมี เอฟ ซี สนใจนะครับผม จากออกกล้องนะครับโอ้โหยินดีนะครับผม เอา อันนี้ก็จะเป็นนกนะครับผมนกอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ป้ายก็ไม่ได้ไปดูถ่ายอย่างเดียว ใครรู้ว่านกอะไรก็บอกนะครับโอ้โหระหว่างทางเราก็มาเจอราชาแห่งป่านะครับผม เสือนะครับ นี่ก็จะเป็นเสืออีก อ่าแล้วก็แวะมาให้อาหารยีราฟนะครับ อาหารยีราฟเด็กๆก็บางคนก็ให้บางคนก็ถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับผมยีราฟกินจน ไม่รู้จะอิ่มยังไงก็ไม่รู้ อิ่มมากแน่นมากนะครับผมสำหรับยีราฟ เราให้อาหารยีราฟเสร็จแล้วเราก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ ช้างเล่นน้ำนะครับผมโอ้โหเด็กๆยังไม่เคยเห็นนะครับช้างลงเล่นน้ำระวังด้วยนะครับผมระวังโทรศัพท์ร่วงน้ำนะครับผมโอเคครับเรามาถึงช้างเล่นน้ำแล้ว เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าลาไปก่อนครับผม